ฮัลโหลจ้า แม่นเบอร์รับจ้างเซิงงัวบ่น้อจ้านี่
แม่นครับ แต่ว่าพ่อผมบ่อยู่เด้ครับ
เอ้า คือสิได้เซิงเนาะ บาดนี้พ่อบ่อยู่ บักหล่าฮู้บ่ว่าพ่อเซิงจั่งใด
บ่รู้ครับ คันผมรู้ ผมก็บ่กล้าเว้าดอกครับ
โอ้ <laughs> บ่แม่น บ่แม่น บักหล่า ยายถามผิด พ่อเจ้าเซิงเทื่อละจักบาท
แล้วยายสิเซิงกลางคืนหรือกลางเว็นครับ
เอ้า เซิงก็มีกลางเว็นกลางคืน เอ้า มันเป็นจั่งใด
ถ้ากลางคืนมันสิแพงครับ เพราะว่ามันไปยากมายาก มันมืดมันค่ำ
โอ้ มันไปยากมายาก เอาซั่งซี้ซะซั่น คันพ่อเจ้ามายากหลายก็ได้ ยายสิไปให้พ่อเจ้าเซิงเองดอก แต่ว่าพ่อเจ้าต้องจ่ายค่าเซิงให้ยายเด้
แล้วยายสิเอาจักบาทครับ
เอ้า บอกพ่อโตโลดเด้อบักหำ เว้าพื้นยายน่ะมันคนใจกว้างใจใหญ่ใจสปอร์ต คันถืกใจน่ะบ่ให้ฟรี ทำดีให้เบิ้ล ค่าตัวไม่ต้อง ค่าห้องเดี๋ยวยายจ่ายเอง เฮ้ย จะแม่นมาเซิงยากเซิงซาซะกูละงืด